พบกันในช่วงต่อไปช่วงแล่งตายบ่ายใจครับ
สวัสดีค่ะ
ครับ
ค่ะก็
น้องคนสวยๆเคหนังข้างผมเนี่ยน้องยุ้ยครับ
ค่ะโทรมาแล้วก็เล้ง
โทรมาเลยเดี๋ยวที่คุยกับน้องยุ้ยสักนิด
โทรมาแล้วอย่างเร่งด่วนเลยค่ะนั้นก็ขอรับโทรศัพท์ก่อนละกันนะคะ
ครับครับ
สวัสดีค่ะ
ฮัลโหลครับ
ครับผม
ค่ะ
ครับผมสวัสดีครับ
ใครพูดนะครับ
อ๋อ จะปาตองครับ
จ้าป่าตองนะอ๋อคุณนุ้ย ไม่ใช่ถูกที
ไม่ทราบว่าใครคะ
อ๋อคิวคิวครับ
อ๋อจิ๋วจิ๋วนะเอาให้เลยได้ไม่เสียเวลาเดี๋ยวข้ออนุญาตไล่หลังไม่นะ
ค่ะ ข้อลังไม่เป็น
บอกเบอร์สอบเบอร์ข้อเบอร์
ค่ะข้อเป็นเบอร์โทรศัพท์ค่ะ ค่ะ97ค่ะ ค่ะ เดี๋ยวจะโทรกลับไปเพื่อมอบเสื้อให้นะคะค่ะสวัสดีค่ะ
เดี๋ยวนะเดี๋ยวอย่าเพิ่งโทรนะครับเดี๋ยวให้น้องยุ้ยได้แนะนำตัวก่อน คือผมคิดบอกว่าผู้หญิงสาวสวยคนนี้แค่ที่หนังข้างผมเนี่ยต่อไปท่านผู้ชมจะได้พบเธอทุกวันพร้อมๆกับผมเนี่ยในรายการแหลงข่าวรอบเกาะ
ค่ะ
น้องยุ้ยแนะนำตัวเองเลย
ค่ะสวัสดีอีกครั้งหนึงนะคะยุยค่ะพิคาวรางรอดภาษานะคะ ค่ะ
ปิคาวาราง
พิคาวราง
รอดป่าซ่าพอนะพอคนเราเนี่ยก็เปละเวลาพูดชื่อ
ค่ะพิคาวราง <laughs> ชื่ อเวลาพูดชื่อต้องแหล่งกลางไม่รู้ซอยยุยก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไม
พูดตายกับพูดได้ปิคาวารางรอดป่าซ่า
อ๋อ อ๋อพิคาวารางรอดภาษานะ
นั่นนะ
ได้เหมือนกัน
ทีหลังจะได้น้องยุ้ยได้แนะนำเรื่องช่วง
ค่ะ
เล่งตายบ่ายเฉย
โอเคค่ะ
คนที่น้อย
ยุยจริงๆแล้วยุยเกิดภูเก็ตนะคะเป็นเด็กภูเก็ตเหมือนกันแต่ว่าดั้งเดิม
เชื้อสายตรัง
ไม่ใช่ตรังเลยก็เล่งพัทลุงค่ะพัทลุงเทเทเลยใต้เทเทวัน้นี้ก็เลยมาใน
อ้อพัทลุง โอ ครับ
แหล่งใต้บ่ายใจเพราะว่าเราต้องการจะนำเสนอความเป็นใต้ของเราให้เรื่องลือไปเพื่อเป็นการอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยภาคใต้ของเรา
ครับ ครับ พลาดเลย วันนี้เสนอคำว่าอะไรน้อง
วันนี้เขาแนะนำมาแล้วก็เล่งว่าจะต้องเป็นคำนี้อันนี้
ครับ ใครที่แนะนำ คุณมาเอ็น
คุณมาแอนแนะนำมาใช่
นายกมาเอ็นสำราญนายกอบตตีลี
ค่ะแนะนำมาในคำว่า
ครับ คำว่า
คำนี้บางคนไม่รู้จักโกเล่งเป็นคำใต้เทเทโกเหลงโกเหลงโอ้โกเหลงลาไม่น่าพิษลาวอยู่แสดงว่า
ครับ หรือ กูหลิงกูหลิง เออ โอ้ ไม่เป็นไรไม่พิษไม่พิษไม่รู้คือไม่พิษ
คำว่าฝัดด้งเปล่าค่ะ
ฟัดดองเปล่า
ฝัดด้งเปล่า
โอ้ฝัดด้งเปล่าคือ
ฝัดด้งเปล่าคืออะไรอ่ะ
การที่ทำอะไรแล้วก็ไม่ได้รับผลสำเร็จโดยตรง
อ๋อ
ทำเร็วเหมือนกับว่าฝัดด้งเปล่าความทำเร็วไม่เกิดพ้น
อ๋อมันจะเปรียบเทียบกับการกระทำเวลาเราควัดดองเปล่าแบบนี้นะ
ฝัดด้งโดยไม่มีการสร้างอยู่ในดองนั้น
อ๋อ อ๋อควัดแล้วมันก็ไม่ได้เลยอ๋อ
ดองรู้จักเราไหมนี่ทำนาแค่บ้าน
อ๋อดองรู้จักนี่ที่บ้านยายอยู่ยันดองมีเขาแต่ว่ายุ้ยไม่รู้ว่าไอ้ที่เขาทำดองนั้นทำกับอะไร
มันใช่ กระดองนะ อันนี้ต้องถามผู้รู้แล้วหมายไพ่หมายอะไรก็ไม่รู้
น่าจะเป็นไม้ไผ่น่าจะเป็นไม้ไผ่ค่ะน่าจะเป็นไม้ไผ่
นั่นใช่ไหมเขามาซ่านนะเขาเล่าฟ้านจนบาง
ใช่ค่ะ
อันนี้เราก็ต้องให้พิษไว้บ้างน้อง คนรู้เขาจะได้ยั่วยุให้เขาโต้ตอบกับเรามา
ให้เขาช่วยเสนอความคิดว่าไม่รู้เรื่องเลยอะไรแบบนี้ค่ะ
ฝัดด้งเปล่าถ้าใครมีข้อปลีกย่อยเกี่ยวกับเรื่องนี้ก็โทรศัพท์มาได้ที่212921นะครับแต่ว่าเสื้อนี่ยังเหลืออีกกี่ตัวแล้วเนาะ
สาม
เหลือ 2ตัว
อ๋อ สองตัวเพราะว่าเอาไปแล้วสาม
เหลือ 2ตัว รับไปแล้วทราบมาเลยโอเจ
มาแล้วอย่างรวดเร็ว
นี่เราต้องเจ๊เสื้อทุกวันเลยแม่บอเบื่อเนี่ยต่อโท <laughs> ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับผมจากที่ไหนครับ
สามกล้องค่ะ
สามกองต้องผูดตายครับรายการนี้ต้องผูดตายจดจะเจ๊เสื้อครับผูดกลาง
พูดได้ไม่ได้ค่ะ
ต้องผูดได้สักสองสามคำในดีกว่า
บอกให้เร่งควัดดองเปล่าจ้า
เล่นกับว่าฝัดด้งเปล่าเอา
วัดดงเป๋าค่ะ
อีกทีนี้ครับ
ปากของแดงค่ะ
ไม่เป็นไรต้องแดงต้องได้กระจายมันนะ
พี่เพนค่ะ
พูดคำว่าฝัดด้งเปล่าครับ
วัดดงเป๋าค่ะ
โอ้ดาวเก่งพาดดูเอาให้ข้อซ้ายลั่งไม่กับน้องยุ้ยนะครับ
อ่าได้นั่นได้ แสดงว่าได้พัน ค่ะข้อเบอร์โทรศัพท์ค่ะ
ฝัดด้งเปล่าต้องขอบคุณนายกมาเอ็นสำราญ
ค่ะ
นายกองค์การบริหารส่วนตำบลเชิงทะเล
ค่ะ
ที่ได้ให้ความอนุเคราะห์คำได้มีส่วนร่วมไงครับต้องการให้ทุกท่านได้มีส่วนร่วมกับรายการของเราโดยวิธีไหนก็ตาม
ค่ะ ค่ะ นะคะ เดี๋ยวจะโทรกลับไปเพื่อจัด
นะครับนะเดี๋ยวจะถูกรับนะเอาอีกสายหนึ่งสายสุดท้ายเอาช่วงเวลาเนี้ย
ให้นะคะ ใส่สุดท้ายนะคะรีบเลยรีบเลยใครที่ยังไม่โทรมานั่นนะ
สายสุดท้าย ครับ ในโชว์เสื้อที่น้อง โชว์เสื้อสักทีก่อนเสื้อตัวนี้นะตัวสีเขียวนะ
ให้ยะ อย่างรวดเร็วจริงๆ
สีเขียวตัวหนังสือสีขาวนะซักซี่ภูเก็ต
เสื้อตัวสีเขียวแต่ว่าโชว์สีเข้า
ครับ <laughs> มาแล้วเอา
รับเลย
<laughs> สวัสดีครับนี่
ค่ะ
จะป้อม
ชื่ออะไร
อะไรกันอะไรนะอะไรนะครับ
ข้อเชื่อค่ะ
ข้อเสื้อมาจากที่ไหนโทรจากที่ไหนครับนี้
ถอดเสื้อ
โอจะตะทูจ้า
กระทูโอ้โหวันนี้กระทูซ้ำตัวเลยนะกระทูได้เลยกระทูไม่กัดกองข้อไส้ลังในกับน้องยุ้ยนะ
นางอยู่เอง
ข้อเบอร์มาครับ
ค่ะก็เป็นเบอร์โทรศัพท์ค่ะ ค่ะ
ให้เล่พับน้องยุ้ยต้อนรับโทรศัพท์ด้วยน้อง
เดี๋ยวส่งซ้ำ
ข้อพับต้อนรับ เล่คนอะไรขนาดรับโทรศัพท์อย่างน่ารักวันนี้
ค่ะ
เล่
ค่ะเดี๋ยวจะส่ง
<laughs> ต่อไปนี้รายการ ข้าวเช้าสรยุทธ์เหนื่อยโอเอาตาไบรกับน้องไบร
ใบกับใบใช่ไหม
มาไบรกับไบรแหละ
ไอ้นั่นใบไอ้นี่ใบ
เ
ใบที่แปลว่ากัดไม้เอา
อาไม่รู้เลย
ไม่ใช่แล้ว
ไบรพบกับยุ้ยในโพสต์นะรอยยิ้มตอนยิ้มชัดๆดีเนาะเพื่อความเป็นสิริมงคลนาน
โอ้มันบานนั่นบานบานนั่นนะ
นั่นแล้วนอนเลตา แต่ก็คือเอาตาไบรกับไบรแหละเดือนเป็นจันทร์แล้วบอกให้ถูกกับยุ้ย
ใบกับใบ
เอาละครับ น้องยุ้ยกับเราแล้วในวันนี้ปีก็ต้องรบกวนแค่นี้ก่อนให้ได้โชว์ปรากฏตัวกับท่านผู้ชมก่อนสักครั้งนะเนื่องจากว่าช่วงต่อไปจะเป็นแขกรับเชิญที่อยู่ด้วยก็ได้นี่
ค่ะ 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 จะสมควร
ไม่เป็นไรเดี๋ยวไว้โอกาสต่อไปเดี๋ยวจะอยู่ตลอดแล้วน้องยุ้ยจะมาเริ่มต้นรายการ
ค่ะไว้โอกาสต่อไปเพราะว่า เราจะมาพบกันตลอดนะคะโอเควันนี้
ครับตั้งแต่ ครับ
ถ้าอย่างนั้นวันนี้ก็ต้องลาไปก่อนสำหรับตัวยุยนะคะกับบอกกับโกเล้งแล้วก็แค่รับเชิญค่ะ
ครับ ครับผม ขอบคุณมากน้องขอบคุณมากครับเดี๋ยวพบกัน
ค่ะ
วัน จันทร์ นะวันจันทร์น้องยุ้ยจะมาอยู่กับเราพักกันสักครู่ครับเดี๋ยวมาพบช่วงต่อไปคุยกับผู้นำครับ